สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง umiko lakki ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามและช่วยเสนอแนะแนะนำทางช่องด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ นิยายวายเรื่องอย่ายุ่งกับข้าเลย ตอนที่ หนึ่งร้อยสอง หลังจากวันที่ลี่หมิงได้สอบถามทุกคนถึงชีวิตนิรันดร์ก็ไม่ได้มีใครที่ถามถึงเรื่องนั้นอีก จนกระทั่งผ่านไปถึงสองเดือนได้ในวันนั้นลี่หมิงได้ถูกเรียกตัวเข้าไปในท้องพระโรงเพราะในวันนั้นที่ลี่หมิงได้มีการถามขึ้นขุนนางบางคนที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้นก็ได้กลับไปเล่าให้ครอบครัวของตนฟังด้วยเช่นกัน และเมื่อทุกคนที่ได้ยินเรื่องเล่าที่ขุนนางนำกลับมาเล่าให้ฟังยามกลับเรือนทุกคนต่างก็คิดเช่นเดียวกันคือไม่ต้องการชีวิตที่เป็นนิรันดร์ เพราะหากต้องเห็นคนที่ตนรักตายจากไปทีละคนมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย นั่นทำให้ลี่หมิงและเฟยหลงรู้สึกยินดีมาก ที่คนของตนนั้นไม่ได้โลภมากที่จะอยากยิ่งใหญ่ด้วยการที่มีอายุขัยเป็นนิรันดร์เพื่อความอยากได้อยากมีหรือคิดสิ่งที่ไม่ดี ดังนั้นเรื่องนี้จึงถูกพูดคุยกันเพียงแค่นั้นและไม่มีการกล่าวถึงเรื่องนี้อีกเลย เวลาที่ล่วงเลยผ่านไป ในตอนนี้มีหลายเรื่องที่ได้จัดการจนเข้าที่เข้าทางแล้วอาณาจักรแต่ละอาณาจักรนั้นต่างเห็นด้วยกับการแลกเปลี่ยนสินค้าเพื่อเป็นการเจริญสัมพันธไมตรีมากกว่าการที่จะส่งองค์หญิงองค์ชายมาเป็นตัวประกันนั่นจึงทำให้เกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เพราะไม่ได้มีการหักหาญน้ำใจของผู้ใดและยังช่วยสร้างสัมพันธ์ทำให้องค์หญิงองค์ชายเหล่านั้นกลายเป็นเหมือนดั่งเพื่อนสนิทและในวันนี้นั้นเราอาณาจักรทั้งหลายต่างมารวมตัวกัน เพื่อที่จะได้จัดงานเลี้ยงในการเจริญสัมพันธไมตรีอาณาจักรที่มานั้นไม่ได้มีเพียงอาณาจักรที่เคยมาเพียงเท่านั้น แต่ยังไปรวมถึงอาณาจักรใหม่ๆที่ได้มีการเข้ามาเจริญสัมพันธ์และนั่นทำให้ลี่หมิงพบว่าไม่ได้มีเพียงแค่ชนชาติพวกตนเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงคนชั่วชาติอื่นซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างจากพวกตนเป็นอย่างมากบางชนชาตินั้นมีผิวสีขาวและผมสีทองดวงตานั้นมีสีฟ้าอาหารการกินของคนชนชาตินี้มักจะกินของที่ค่อนข้างมัน และสิ่งที่พวกเขานั้นเรียกว่าขนมปังพวกเขาเหล่านั้นมีพลังธาตุและภาษาที่ใช้นั้นก็แตกต่างจากพวกตนยิ่งนัก ทำให้ลี่หมิงนั้นต้องเรียนรู้อยู่พักใหญ่ กว่าจะสื่อสารเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้ผู้ใดมาเป็นผู้สื่อสารแทน เพราะอย่างน้อยการที่ตนสื่อสารเองนั้นจะได้ตรงประเด็นมากกว่ากับสิ่งที่ตนต้องการจะพูดคุยเองเสียมากกว่าและเป็นการป้องกันไม่ให้มีการใช้คำพูดที่บิดเบือนในสิ่งที่ตนเองต้องการจะสื่อสาร บางชนชาตินั้นมีผมสีดำสนิทดวงตานั้นบางคนมีสีดำบางคนก็สีน้ำตาลคนในชนชาตินี้ค่อนข้างเป็นมิตรอย่างมาก แต่ภาษาที่ชนชาตินี้ใช้ถือว่ายากมาก เพราะคำที่ใช้ในการออกเสียงนั้นแตกต่างจากสิ่งที่ลี่หมิงเคยรู้มาอย่างสิ้นเชิงอาหารการกินของชนชาตินี้เป็นเอกลักษณ์ และมีความหลากหลายเป็นอย่างมาก ลี่หมิงนั้นชอบในความแตกต่างของแต่ละที่ที่ตนได้ไปเยือนเป็นอย่างมาก เพราะแต่ละที่ก็มีความเชื่อและการฝึกพลังธาตุของตนในแต่ละที่แตกต่างกันถึงขนาดแม้แต่โลกเบื้องบนและโลกเบื้องล่างก็ยังไม่เหมือนกัน นั่นทำให้ลี่หมิงคิดจะเดินทางไปเรื่อยๆแต่การเดินทางในครั้งนี้จะเริ่มก็ต่อเมื่อผู้คนรอบตัวของลี่หมิงนั้นได้จากไปแล้ว ขณะที่ทุกคนนั้นกำลังดื่มด่ำกับอาหารการกินนั้นอยู่ๆก็มีควันก่อตัวขึ้น อันหนึ่งนั้นเป็นสีขาวและอีกอันนั้นเป็นสีดำ จนกระทั่งควันนั้นได้ก่อตัวเป็นรูปร่าง ท่านลี่หมิงท่านลี่หมิงทั้งสองคนที่เกิดจากเงานั้นเมื่อก่อตัวเป็นตัวเป็นตนก็รีบเดินเข้าไปหาลี่หมิงทันที โดยที่ไม่สนใจสายตาที่ตกตะลึงของใครสักคน ทั้งสองที่มานั้นคือองค์เง็กเซียนฮ่องเต้และราชันปีศาจนั่นเองทุกคนในที่แห่งนี้นั้นล้วนเคยเห็นภาพวาดที่ลี่หมิงนั้นวาดคนทั้งสอง เพราะตัวต้นเรื่องอย่างมารหมื่นพิษหรือก็คือซินหยานนั้นเล่าเรื่องต่างๆที่ตนออกเดินทางพร้อมกับลี่หมิงให้พวกเขานั้นฟังจนนางสนมบางคนนั้นอยากจะเห็นว่าผู้เป็นใหญ่ทั้งสองนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไรลี่หมิงจึงต้องวาดภาพของทั้งคู่ออกมาและทุกครั้งที่มีใครเดินทางมาก็มักจะเห็นภาพของทั้งสองคน เพราะองค์ฮ่องเต้นั้นได้นำภาพไปประดับไว้ในห้องท้องพระโรง เหตุใดถึงมากันได้ มีเหตุอันใดกันหรือลี่หมิงเอ่ยถามพร้อมกับยกจอกสุราขึ้นมาดื่ม ข้าพบผู้ที่ทำให้ท่านมาอยู่ในที่แห่งนี้แล้วทันทีที่องค์เง็กเซียนฮ่องเต้กล่าวจบลี่หมิงกับเฟยหลงก็ถึงกลับชะงักไป เป็นผู้ใดครั้งนี้เป็นเฟยหลงที่เอ่ยถามขึ้น เป็นเทพมารที่หายไปเมื่อหลายหมื่นปีก่อนตอนนี้พวกข้าทั้งสองรู้แล้วว่าเขาผู้นั้นอยู่ที่ใดท่านต้องการจะไปพบหรือไม่ราชันปีศาจเป็นผู้ที่ตอบออกไปคำตอบนี้ทำเอาลี่หมิงถึงกับก้มหน้าลงครุ่นคิด แล้วเขาผู้นั้นอยู่ที่ใดหรือลี่หมิงเอ่ยถามขึ้น เขาผู้นั้นอยู่ไม่ห่างจากที่ที่ท่านเคยอยู่มากนัก ข้าเพียงแค่รู้ว่าคนผู้นั้นอยู่ณที่แห่งนั้น แต่ยังไม่กล้าเข้าไปถามเรื่องราวทั้งหมด ถึงเลือกที่จะมาถามท่านทั้งสองก่อนราชันปีศาจเอ่ยออกมา ถ้าข้าคาดเดาไม่ผิด ข้าว่าเขาผู้นั้นรู้ทุกอย่างอยู่แล้วและเลือกให้พวกท่านหาเขาพบในเวลานี้เฟยหลงเป็นผู้ที่เอ่ยออกมา เสียงทั้งหมดกลับเงียบลงอีกครั้งจนกระทั่งมีเสียงหนึ่งดังขึ้น หากเจ้ามีสิ่งที่จำเป็นต้องทำก็ไปทำเถอะขอเพียงเจ้าทั้งสองกลับมาอย่างปลอดภัยก็พอองค์ฮ่องเต้กล่าวออกมาทุกคนก็พยักหน้าเห็นด้วย สิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจเจ้ามาเนิ่นนานจงไปตามหาสิ่งนั้นเถิดข้อเพียงให้เจ้ารู้ไว้ว่าพวกข้านั้นจะรอเจ้าอยู่ที่นี่ องค์รัชทายาทเองก็กล่าวเสริมออกมาลี่หมิงหันไปมองทุกคน พวกข้าเองก็จะรอนายท่าน องครักษ์ของลี่หมิงเองก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ข้าไปไม่นานแล้วจะรีบกลับมาในตอนนั้นเองลี่หมิงและเฟยหลงก็ลุกขึ้นจากที่นั่งของตน แล้วเดินไปทางองค์เง็กเซียนฮ่องเต้และราชันปีศาจก่อนที่ทั้งสี่คนจะจางหายไปจากตรงนั้นทิ้งให้คนในงานนั้นเงียบงันไป ข้าเชื่อว่าท่านพี่ลี่หมิงและท่านเฟยหลงจะไม่เกิดสิ่งใดขึ้น เพราะทั้งคู่นั้นไม่ใช่คนธรรมดาอยู่แล้วหรือหากคนที่พวกเขาจะไปพบนั้นจะเก่งกาจเพียงใด หากสองรุมหนึ่งยังไงท่านพี่ลี่หมิงและท่านเฟยหลงก็ต้องชนะกลับมา ในครั้งนี้คือองค์หญิงเฟยหย่าเป็นผู้ที่กล่าวขึ้น เมื่อสิ้นเสียงองค์หญิงทุกคนต่างก็หัวเราะชอบใจในคำกล่าวนั้น เอาเถอะข้าเชื่อว่าบุตรข้าไปไม่นานนักหรอก ตอนนี้ก็ดื่มกินกันต่อเถอะองค์ฮ่องเต้เองก็มั่นใจในตัวของลี่หมิงเช่นกัน พระบุตรคนนี้เก่งกาจมาแต่ไหนแต่ไรมา หากให้เทียบกับองค์รัชทายาทแล้วองค์รัชทายาทยังถือว่าห่างไกลจะติดก็ตรงที่ลี่หมิงนั้นไม่ชอบความวุ่นวายและไม่ต้องการในบัลลังก์ตนจึงไม่คิดที่ฝืนใจองค์รัชทายาทจริงๆแล้วก็รู้ตัวว่าตนนั้นยังไร้ความสามารถไม่อาจสู้ลี่หมิงได้และหากลี่หมิงนั้นต้องการจะนั่งในตำแหน่งของตน ตนนั้นก็ยินดีที่จะยกให้จำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งนั้นที่องค์รัชทายาทเข้าไปถามลี่หมิงโดยตรง น้องหก เจ้าคิดจะเป็นรัชทายาทแทนพี่หรือไม่องค์รัชทายาทถามขึ้น ถามเรื่องนี้ทำไมหรือลี่หมิงเองก็ถามด้วยความสงสัยว่าตนนั้นเหมือนคนต้องการเป็นงั้นหรือ หากนับจากความสามารถข้านั้นรู้สึกว่าตัวข้านั้นมันช่างไม่เอาไหนไม่อาจสู้เจ้าได้ไม่ว่าจะด้านใด เจ้าล้วนเก่งกาจเชี่ยวชาญมากกว่าข้าทั้งสิ้น แล้วหากว่าข้าต้องการท่านจะยินดียกให้ข้างั้นหรือลี่หมิงเมื่อได้ฟังคำขององค์รัชทายาทจึงเลือกที่จะถามต่อ ถ้าหากเจ้าต้องการพี่ก็ยินดีที่จะยกตำแหน่งนี้ให้ด้วยความเต็มใจ แต่ข้าไม่ยินดีที่จะรับท่านเองก็รู้ว่าข้านั้นชอบความสงบแล้วท่านดูตำหนักของข้าในตอนนี้ข้าว่ามันห่างไกลจากความสงบที่ข้าว่ามามากแล้วนะลี่หมิงเอ่ยออกมาก่อนจะมองรอบๆตำหนักของตนองค์รัชทายาทเองเมื่อได้ยินก็หันไปมองตามสายตาของลี่หมิง ก่อนจะหัวเราะออกมา จริงดั่งเจ้าว่าตอนนี้ตำหนักของเจ้าช่างห่างไกลจากความสงบจริงๆนั่นล่ะที่องค์รัชทายาทกล่าวออกมาเช่นนี้เพราะในครั้งแรกนั้นตำหนักของลี่หมิงไม่มีผู้ใดอยู่ในที่แห่งนี้เลย มีเพียงลี่หมิงกับไปหูเท่านั้น ก่อนที่จะเริ่มมีผู้คนเข้ามาในตำหนักนี้มากขึ้น จนในตอนนี้ทั่วทั้งตำหนักนั้นต่างเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย ที่เข้ามาศึกษาเรื่องต่างๆที่ตนสนใจ ท่านฟังข้านะท่านพี่หลี่หยางการที่ท่านเป็นองค์รัชทายาทนั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะสิ่งที่ข้าได้มานั้นคือของเก่าเก็บที่มาพร้อมกับตัว สิ่งที่ข้ารู้คือสิ่งที่ข้าเคยอ่านและเคยเห็นเมื่อนานมาแล้ว แต่ท่านนั้นได้มาในตำแหน่งนี้เพราะความเหมาะสมท่านเรียนรู้ด้วยตนเองมาตลอด นั่นเป็นสิ่งที่ข้าภูมิใจที่มีท่านเป็นพี่ชายของข้าและข้าก็อยากให้ท่านภูมิใจในตนเองเช่นกันไม่มีผู้ใดที่เก่งกาจตั้งแต่ลืมตาดูโลกลี่หมิงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นองค์รัชทายาทเองก็ถึงกับอึ้งในคำกล่าวของลี่หมิง ก่อนจะหัวเราะออกมา แต่ผู้ที่เก่งกาจตั้งแต่ลืมตาดูโลกคือเจ้ามิใช่หรือคำขององค์รัชทายาทนั้นทำเอาลี่หมิงถึงกับชะงักไป ของเก่าไม่นับถือว่าข้าเป็นของเก่าเก็บในโลกใบนี้อย่านับรวมข้าเข้าไปเลยท่านไม่เห็นหรือทุกวันนี้เวลาที่ข้าจะนอนอย่างแทบจะไม่มีคอยดูเถอะข้าจะปิดตำหนักสักเดือนมิให้ผู้ใดเข้ามา ปิดตำหนักเดือนหนึ่งเลยหรือองค์รัชทายาทเมื่อได้ยินคำของลี่หมิงว่าจะปิดตำหนักก็ถามขึ้นพร้อมรอยยิ้ม ท่านเชื่อหรือไม่ขนาดข้าปิดตำหนักเพียงวันเดียวต่ออาทิตย์ข้ายังต้องมานั่งคิดว่าจะสอนใครเช่นไรเวลาพักผ่อนของข้าต้องหมดไปเพราะความคิดเช่นนั้นเช่นนั้นหากข้าปิดตำหนักสักเดือนท่านเชื่อหรือไม่ว่าข้านั้นจะนั่งนั่งนอนนอนไม่ทำอันใดเลยลี่หมิงกล่าวออกมาเรียกสายตาเอ็นดูจากองค์รัชทายาทน้องของตนคนนี้แม้จะโดดเด่นแต่กลับอยากจะนั่งนั่งนอนนอนเพียงแค่นั้นงั้นหรือนี่คือความคิดขององค์รัชทายาท ถ้าเช่นนั้นทำไมเจ้าไม่บอกกล่าวพวกเขาเล่าว่าจะงดสอนหนึ่งเดือนหากใครอยากทำอันใดก็ทำไปแต่เจ้าจะไม่สอน ไม่ชี้แนะให้พวกเขาทำไป เมื่อครบหนึ่งเดือนที่เจ้าว่าก็ค่อยดูผลงานที่พวกเขาทำเช่นนี้เป็นอย่างไรเมื่อลี่หมิงได้คิดคำชี้ทางขององค์รัชทายาทก็ตาโต เหตุใดข้าถึงคิดข้อนี้ไม่ได้กัน เอาเป็นว่าหากเจ้าอยากจะพักก็บอกกล่าวแบบนี้ไปเพราะเจ้าเองก็จะได้ไม่ต้องปิดตำหนักนางสนมบางคนยังต้องมาเอาสมุนไพรของเจ้าไปศึกษาและฝึกฝนเช่นนี้จึงจะเป็นการดีที่สุดเจ้าว่าอย่างไร ดีเช่นนั้นข้าก็จะได้มีเวลาพักบ้างแล้ว ที่นอนที่รักของข้าใกล้เวลาที่เราจะได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างเต็มที่แล้วใช่หรือไม่